เช้าที่สดใสของวันที่ 2แล้วก็ลืมเอาคอนซีลเลอร์มา วันนี้จะไป Universal กำลังนั่งไปที่ Harbour Front นะคะ
สนูปี้สนูปี้สนูปี้แลนด์ยาฮ่า
นี่คือ cable car ที่เราจะนั่งข้ามไปกันนะครับ หลังจากซื้อบัตรแล้วก็จะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 15 เพื่อไปนั่ง cable car ข้ามไป อันนี้จะไม่ได้พากย์เสียงเพราะว่ามีชาวต่างชาติอยู่กับเราด้วย เป็นลิฟต์กระจกเห็นวิวสวยมาก เสียดายว่าฟ้าขมุกขมัวไปนิดนึง แต่นั่นก็คือเกาะ santosa ที่เราจะข้ามไปกัน ว้าว ทะเล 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 มาถึงแล้วทุกคน รอบนี้เหมือนจะ collab กับโปเกมอนด้วย เพราะฉะนั้น cable car ทุกอันก็จะมีลายโปเกมอนอยู่ และอันนี้ก็คือหมวกนะคะ จริงๆเขาแถมให้เด็ก แต่ว่าเราไปขอเขามาเขาก็บอกเอาไปเลย และนี่คือ cable car รุ่นพิเศษเป็นพื้นกระจก แต่เราต้องเพิ่มตังค์ถึงจะได้นั่งรุ่นนี้นะครับ ตอนกลางคืนจะมีแสงวงกลมแบบสุดเท่ แต่ได้รู้สึกว่าเพิ่มตังค์เราไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่มีอะไรข้างใต้ขนาดนั้น
พิสดัน เรากำลังจะเดินทางไปสู่ น่ารักมากเลยทุกคน ถึงแม้รอบนี้จะไม่ได้มาแฮร์รี่พอตเตอร์นะ แต่ฉันก็ยัง รักเธอเหมือนเดิมนะแฮร์รี่ ถึงแล้วทุกคน Universal เย้ ถึงแล้วนะ เย้ ว้าวเป็นเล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  โก
หลังจากเลย Wicked มาก็จะเป็นโซน Minion Land นะคะ มีเครื่องเล่นอยู่ทั้งหมด 3 เครื่อง
ว้ายน่าเล่นนะว่าไป ใช่แล้วเหตุผลที่มาว่า10 โมงไงล่ะ
อันนี้คือออเดิร์ฟมาเพราะว่าเป็นเครื่องเล่นเบาๆ เด็กๆเล่น
และเราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ จะโดนคนแซงประมาณชาติหนึ่งเศร้ามาก ไป
โซน 2 คือเมือง Far Far Away นะคะ ก็จะมีของ Shrek แล้วก็ปัจจุบันมีของ How to Train Your Dragon ด้วย มี cast มาให้เราถ่ายรูปด้วย
ร้านช้อปปิ้งใน Far Far Away เยอะมากเลยครับ Puss in Boots Giant at the Far Far Away
ถึงจะเร็วมากแต่อันนี้ก็รออยู่เกือบ 40 นาทีเหมือนกัน
เขาให้เก็บโทรศัพท์นะทุกคนก็คือว่าสนุกดี แต่ว่า เป็นลมสายติ ไปต่อ
Okay, we'll get these wrapped inside, and then you come a little closer, we get to the fun stuff.
Blue
Woo-wee! Look at you! <laughs> Oh, wonderful man. Stay over here, far away from the shark teeth.
Blue.
Wow! What a treat this is, folks! Look at this.
นี่อนาคตน่าจะมีตัวเพิ่มนะครับ รอดูเลยในอนาคตถ่ายรูปแน่ๆนี่ต้อนรับสู่ Jurassic Park นะคะน่าจะคนเยอะมากก็เลยหนีมา Jurassic Park ก่อนแทน ล่ะ มาแล้วนะ อียิปต์อียิปต์ของเรา เครื่องเล่นสุดโปรดของเราปิด เสียใจมากเลย เพราะว่ามาเพื่อเล่นมันโดยเฉพาะเลยอ่ะทุกคน
ทุกคนเพิ่งออกจาก ไอสิ่งแดงๆนั้นมานึกว่าจะตายแต่ยังมีชีวิตอยู่
อันนี้ Transformer แล้วครับทุกคนไปอุ้ย Transformer เราแค่15 นาที ไป ตัวเข้าสู่ Transformer เหมือนคนน่าจะไปออที่เครื่องเล่นเมื่อกี้กันเยอะนะคะ เพราะว่าเครื่องเล่นไฟเหาะแบบ ร้อยกว่า แบบ100กว่านาที เราก็เลยเข้า Transformer กันแบบค่อนข้างจะชิลนิดนึง เหตุเกิดจากเล่น 3D ใส่แว่นตาสองอันไปเลยค่ะ รอดปะวะ เรากำลังเดินทาง ว้าฮ่าฮ่า bye bye มาเขาหมดยุคของ Transformer จริงๆแหละ มันสนุกนะ แต่มันก็เป็นเหมือนเรื่องราวเมื่อ10 ปีก่อนที่ทุกคนสนุกกันนะแต่เด็กรุ่นใหม่ก็คงไม่อินแล้วอะ คิดว่ามันคงปลดระวางไปเหมือนมาดากัสการ์แหละ แล้วก็ไปเป็นมินเนี่ยน ส่วนอนาคตมันคงต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น คิดว่า Far Far Away อาจจะเปลี่ยนเป็น How to Train Your Dragon แต่ Transformer แอบยังไม่ออกนะว่าจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอะไร Sesame Street ยาโฮ เอลโมขน เอลโมขน เฮ้ยมีพวงกุญแจด้วย อ๋อ magnet ไอติม มาเล่น Sesame Street Spaghetti Space แล้ว ปูดปีดปูดปีดปูดปีด Let's go. Let's get spaghetti. Let's get spaghetti. ว้าว
Macaroni's got superpower and he's trapped in here. Macaroni's plan is coming to a boil.
ฝนตกแล้วก็เป็นรูปตัวละครใน Elmo Big Bird ว้าว ตอนนี้แห้งแล้ว บรรยากาศยามเย็นกับ เมือง Universal นะครับ
เดี๋ยวเราเล่นนี่ก่อน
เอ้ยก็ดีนะไม่ใช่ทำดูได้เลยดีนะว่าไป
เดี๋ยวได้ไป
เออของผิงเมาอ่ะ เย้ go to Far Away to หลังจากไปเล่น Far Far Away มาเมื่อกี้สนุกมาก อันเมื่อกี้ถือว่าดีเลย แล้วก็กำลังกลับมาที่มิเนียน อยู่ในเมืองมิเนียน มิเนียน มิเนียน เราจะเล่นแล้ว แล้วก็มีของขายมิเนียนเยอะมากเลยยาฮู ฝนตกหนักมากเลยข้างนอก ว้าว มิเนียนซอมบี้ บาบานานาบาบานานา banana potato นะตอนนี้ฝนอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก Fluffy Fluffy Zone Fluffy Zone ฝนหยุดตกแล้วเหมือนตกเคลียร์ฟ้าเร็วมากเลยอะ ถุงเท้าเช็ค โฮรากำลังกลับแล้วแล้วนี่ก็คือโซน Wicked นะคะ ตอนนี้ก็เป็นสีชมพูสีเขียวสวยมากเลย มาที่ซาริโอ ปอมปุยปอมปุยน่ารัก and กลับไปข้างนอกกันเลย เราจะกลับไปที่กระเช้านะคะ เพื่อจะไปนั่งกลับไปฝั่งนู้นกัน เว้ย กำลังจะนั่งกลับไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะถ่ายให้ดูนิดๆน้อยๆเพราะว่าจะนั่ง feel กับบรรยากาศสักหน่อย ปะ ตอนนี้จะได้นั่งตัวไหนนะ เข้าวัตสันก็เลยลองซื้อผ้าอนามัย 40 บาทของเขา แต่จริงที่เหลือแพงหมด ขอบคุณวัตสันที่ช่วยชีวิตของเรานะ Thank you ไม่ว่าเธอจะอยู่ประเทศอะไรก็ตาม ขอบคุณค่ะ กินปิ้งย่างชาบู ใช้คำว่าดีมาก มีไอติมด้วยทุกคน มันที่สุด ให้เลย ทุกคนคือ อิ่มคือ จะถ่ายพุงมากมันจะน่าเกลียดอร่อยมาก แต่เดินเล่นย่อยอาหารก่อนกลับที่พักกันดีกว่านะคะ เดินตลาด ยา แล้วเราก็มาเจอของฝากกันนิดหน่อยที่ chinatown นะคะคราวที่แล้วมาก็ไม่รู้ว่าเขามีชั้นสองพอเราได้รอบนี้เรามาจ่ายตังค์เฮ้ยมีชั้นสอง อย่างแจ๋ว คาเฟ่แมวนะคะ เหมือนจะเป็นข้างบนนะคะ มีชื่อด้วยนะคะทุกคนชื่อ ลาบูแตนนะฮะ mushroom แล้วก็ อะไรอะ baka milky styling mango lion mango coconut แล้วก็ช็อกโกแลตนะน่ารักมาก โลกขยะไต้หวันเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> โลกขยะสิงคโปร์ บ๊ายบายทุกคนจบ day 2เจอกัน tomorrow จ้า